เครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ส่งไทย เอฟ ซี เข้านอนเข้าพักผ่อนในค่ำคืนนี้ด้วยเหรียญสำคัญในหลวงรัชกาลที่ เก้า เหรียญนี้ ซึ่งเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับชนิดราคา ห้า บาท ด้านหน้านะครับประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า สองพระองค์ครุยมหาจักรีครึ่งพระองค์ ผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญนะครับ และส่วนของพระบรมรูปนั้นอยู่เสมอคำว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า นะครับ ซึ่งเป็นข้อความที่จารึกอยู่ และด้านบนมีขอบคล้ายๆเป็นขอบเหลี่ยมบางๆนะครับพลิกไปชมขอบนอกมีฟันเฟืองที่และระบายด้วยสีน้ำตาลเข้มหรือสีเลือดหมูอยู่นะครับพลิกไปด้านหลังเหรียญเป็นโฟกัสสำคัญ ก็คือรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม พระอุโบสถหินอ่อนแห่งเดียวในประเทศไทย จารึกข้อความประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ห้า บาท เหรียญ ห้า บาทปี สี่สาม เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากอีกหนึ่งรายการเหรียญนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ